Wisdom เชฟลูกแพรนะครับคาเฟ่ มาทานมื้อเที่ยงเบาๆก่อนส่งเด็กๆไปเรียนพิเศษวันเสาร์กันนะครับ ที่นี่เป็นคาเฟ่ร้านอาหารเปิดใหม่นะครับ เดินเข้ามาถึงก็มาเดินดูเมนูตรงเคาน์เตอร์ก่อนเลยนะครับ รายการเมนูก็มีปานกลางนะครับ ไม่มากไม่น้อยนะครับ เช่นเคยนะครับ ผมก็ถ่ายรายการเมนูอาหารพร้อมราคามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนเมนูที่มีรูปประกอบตั้ง stand อยู่เนี่ยก็คือเป็นเมนู signature ของทางร้านนะครับ มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหาร เปิดประตูเข้ามาก็เจอตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ สั่งอาหารตรงนี้ก่อนแล้วก็เข้าไปนั่งที่โต๊ะนะครับ ภายในร้านขนาดไม่ใหญ่นะครับ มีหลักๆคือ 2 ห้องให้นั่งนะครับ คือส่วนข้างนอกตรงนี้แล้วก็ห้องข้างในตรงนี้นะครับ พิซซ่าฮาวายเอียน สเต็กหมู โรตีมัสมั่นไก่ ส่วนตัวรสชาติอร่อยนะครับ แต่ราคาแอบแพงนะครับ Churchill Cafe and Restaurant มื้อเย็นพวกเรามาฝากท้องร้านนี้นะครับ Churchill Cafe มาถึงก็เดินสำรวจรอบๆบริเวณมาถึงก็เดินสำรวจบริเวณรอบๆร้านกันเพื่อนดูนะครับ
ตัวร้านนะครับ พร้อมเก็บบรรยากาศไว้ก่อนเลยนะครับ
ตัวร้านขนาดกำลังดีนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ แล้วก็มีพื้นที่รอบๆนิดหน่อยนะครับ ในส่วนชั้น 2 ก็เป็นดาดฟ้านะครับ ขึ้นมาถ่ายรูปได้นะครับ ที่นั่งก็จะมี indoor กับ outdoor นะครับ ในส่วนของ outdoor เนี่ยทางร้านก็จัดตกแต่งได้ดูดีเลยนะครับ น่านั่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันครับ ดึกละยุงเยอะต้องมานั่งใน indoor ห้องแอร์ดีกว่านะครับ มาดูเมนูสั่งอาหารกันนะครับ เมนูก็มีรายการหลากหลายอยู่นะครับ แล้วก็ราคาก็อยู่ใน rate ปานกลางนะครับ หน้าตาก็น่าทานด้วยนะครับ ถ่ายรูปรายการอาหารพร้อมราคาให้เพื่อนๆดูเช่นเคยนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูแนะนำนะครับ ยำส้มโอสูตรโบราณนะครับ อาหารมาเสิร์ฟครบแล้วนะครับ มาดูกันครับเราสั่งอะไรมาทานกันบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆคือหลังจากทานแล้วก็อร่อยทุกจานเลยนะครับ ยำส้มโอมะพร้าวคั่ว ผัดไทยกุ้งสด สเต็กหมู pork chop พิซซ่าฮาวายเอียน ก่อนกลับก็เก็บบรรยากาศยามค่ำคืนของหน้าร้านอีกสักครั้งนะครับ ไม้ไอติม สาขาพระยาสัจจา พาเด็กๆมาทานไอติมก่อนเข้านอนกันนะครับ ข้างร้านก็จะมีสวนขนาดย่อมอยู่นะครับ มีที่นั่งเยอะอยู่นะครับ มีอีกมุมหนึ่ง
สรุปว่า
เล่มเมนูน่ารักนะครับ ที่นี่ไอติมสมมติละ 69 บาทนะครับ เริ่มต้น เราสั่งมา 3 อย่างนะครับ บราวนี่บราวเซตนะครับ อันนี้เป็นเจลลี่ซีเรียลนะครับ ปังนมสดกินคู่กับไอติมไวน์เบอรี่นะครับ